คันนี้โดดเด่นในเรื่องของ Option Function งานข้างในถือว่าเนี้ยบส่วนเรื่องการขับขี่เนี่ยอัตราเร่งดีแต่ได้แค่ความเร็ว
คืออาจจะไม่ใช่รถที่ all around ไม่ได้แบบว่าอยากจะซิ่งก็เหยียบ อยากจะลุยก็ลุย คันนี้อาจจะไม่ใช่ all around อย่างนั้น Space Car มาแล้วครับผม วันนี้รีวิวรถไฟฟ้าคันนี้เลย
Geely EX5 นะครับ คือคราวที่แล้วอ่ะเราก็ไปลองขับมาแล้วล่ะ แต่ว่าเราไปลองสั้นๆ วันนี้เราไปขอยืมรถ test drive เข้ามา เอามาลองวิ่งทั้งวันดู อยากรู้ว่าขับขี่เป็นยังไง เพราะว่าเราชอบนะคราวที่แล้วเครื่องเสียงก็ดี แล้วก็ภายในก็ค่อนข้างเนี้ยบ
คราวที่แล้วได้ลองน้อยไปหน่อย
คราวที่แล้วอย่าเรียกว่าได้ลองเลยออกไปรถก็ติด
<laughs>
ไม่ได้ลองแบบไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะ คือวันนี้ก็เลยขอเข้ามาลองเต็มๆดู พอดีรถเขาว่างเลยก็เลยเอามาลองดู
วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเอาความรู้สึก first impression แบบจริงๆมารีวิวให้ฟังกันวันนี้ครับ รุ่นที่เราได้มารีวิววันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดของ Geely EX5 ครับ คือรุ่น Max
แต่ก่อนอื่นเราไปดูสเปคคันนี้กันดีกว่าว่าสเปคคันนี้เป็นยังไงบ้าง ระบบขับเคลื่อนของเขานะครับจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าแรงม้าอยู่ที่ 218 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 320 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 อยู่ที่ 6.9 วินาที แบตเตอรี่จะเป็นแบบ LFP ความจุอยู่ที่ 60.2 กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จอยู่ที่ 425 กิโลเมตร รองรับการชาร์จ AC สูงสุดอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ แล้วก็ DC อยู่ที่ 100 กิโลวัตต์นะครับ
เรามาดูด้านหน้าของตัว EX5 ก่อนเลยนะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยเส้นด้านบนเนี่ยจะเป็น daytime running light แล้วก็เป็นไฟเลี้ยว ส่วนตัวดวงไฟเนี่ยจะเป็นทั้งไฟต่ำไฟสูงอยู่ในดวงเดียวกันเลยครับ ด้านหน้าดีไซน์เรียบๆ เน้นความเว้าความโค้ง โลโก้ Geely อยู่ตรงนี้เลย ส่วนเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็จะมีอยู่ 1 จุด 2 จุด มีอยู่ 2 จุดเท่านั้นเซ็นเซอร์ด้านหน้า ส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็น Air Intake แบบ Active นะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ ด้านบนเป็นกล้อง ADAS นะครับ และใต้ฝากระโปรงตรงนี้ไม่มีฟังนะ ห้องเครื่องของเขาเต็มๆเลยด้านหน้า
เวลาปิดก็นิดนึงนะครับ ฝากระโปรงค่อนข้างหนัก
มาดูด้านข้างก่อนนะครับ อย่างแรกเลย ขนาดวงล้อของเขาอยู่ที่ 18 นิ้วนะ 225 55 R18 ครับมาดูที่กระจกของเขาหน่อย ด้านหลังกระจกเขาเนี่ยจะเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องอยู่ด้านใต้ 1 ตัว ที่เปิดประตูก็เป็นแบบพอล็อกรถปั๊บมันก็จะเรียบลงไปครับปึ๊บเก็บลงไปเลย ส่วนด้านบนก็จะมีตัวราวหลังคามาให้ครับ แล้วก็มี panoramic glass roof เป็นซันรูฟเปิดได้ด้วยนะครับ ซุ้มล้อหลังเขาก็เป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับ
ไฟท้ายเขาอ่ะจะเป็นแบบเหมือนรมดำนะ มันจะมีความแบบแอบซิ่งๆนิดนึงอ่ะ เป็นรมดำแล้วก็ด้านล่างนี้จะเป็นโลโก้ Geely นะครับ แล้วก็มีนี่รุ่น EX5 ส่วน เซ็นเซอร์หลังเนี่ยมีมาให้ 3 จุด ก็คือ 1 2 แล้วก็ อันที่ 3 ซ่อนอยู่นี่ นี่ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ ข้างล่างมีงานดีไซน์ ตรงนี้เป็นสีนิดนึง เพิ่มความแบบเป็น layer มีลูกเล่นตรงนี้นิดนึงนะ กระจกมองหลังอันนี้ก็คือไล่ฝ้าได้ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหลัง ไฟเบรกดวงที่3มี ที่เก็บของเนี่ย คันนี้เป็นไฮไลท์เลย ที่เก็บของด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็แผ่นตรงนี้เราสามารถปรับระดับได้ และข้างใต้เนี้ยเขายังมีที่เก็บของอีกนะ แล้วค่อนข้างลึกด้วยนี่ ใส่กระเป๋าอย่างเงี้ยลงไปทั้งใบปิดได้สนิทเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราเอานี้ออกใช่ไหมแล้วเราอยากปรับระดับให้มันต่ำลงเนี่ยเราก็สามารถทำได้ นี่ เราก็จะได้พื้นที่เก็บของมากขึ้น ด้านข้างนี้มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นซับวูเฟอร์ตรงนี้จะเป็นไฟส่องสว่างภายในรถ มีที่แขวนของมาให้สองข้าง ก็เกือบเรียบนะ เกือบแฟลตแล้วก็พับแล้วพื้นที่เก็บของเนี่ยเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึง ที่ชาร์จคันนี้เขาไม่ได้อยู่ท้ายรถนะ ที่ชาร์จคันนี้อยู่หน้ารถ เขาจะอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปชาร์จที่ไหนอ่ะ ดูทิศทางของตู้ดีๆนะ ผิดทิศผิดทางสายไม่ถึงนะครับ ต้องเข้าให้ถูกนะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนิดนึงดีกว่า ก่อนที่เราจะไปขับกันเนอะ ข้างในเนี่ยพวงมาลัยของเขาเนี่ยขนาดกำลังดีนะ เป็น D shape คือข้างบนตัดท้ายตัด แล้วก็มีคลิปตรงนี้นิดนึง แล้วก็จะมีหน้าจอคนขับ แล้วก็หน้าจอ Entertainment อยู่ตรงนี้ แล้วก็มี Head Up Display มาให้ พวงมาลัยปรับสี่ทิศทางก็นี่ครับ ก็สามารถเข้าออกได้ขึ้นลงได้เนาะ วิธีปรับกระจกมองข้างยังปรับเหมือนเดิมนะ ปรับตรงนี้ ง่ายเข้าใจง่าย ด้านล่างจะมีที่เก็บของมาให้ แล้วส่วนคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมก็คือมีตรงนี้จะเป็นปุ่มแบบหมุนได้นะ มีเสียงด้วยเวลาหมุน จะปรับสื่อบันเทิงก็คือปรับเสียง แล้วก็ถ้าเรากดลงไปหนึ่งครั้ง แล้วรอแป๊บหนึ่งจะเป็นการปรับแรงพัดลม ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนชุดตรงนี้จะเป็นชุดควบคุมแอร์ก็คือเปิดปิดแอร์เปิดปิด auto ส่วนด้านล่างตรงนี้เปิดขึ้นมาจะเป็นที่วางแก้วเป็นแบบ soft เลยนะ เปิดนุ่มๆเลย แต่ว่านี้จะเล็กสักนิดนึง ส่วนไล่ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น wireless charge wireless charge ตรงนี้ก็คือเวลาวางโทรศัพท์ไปเนี่ยจะชาร์จได้เลย แต่ว่าอันเนี้ยไม่ได้มีพัดลมระบายอากาศให้ ถ้าใช้แรงๆโทรศัพท์อาจจะร้อนนิดนึง แล้วก็มีคันนี้ยังมีเก๊หน้ารถนะ นี่เก๊หน้ารถอยู่ตรงนี้ นี่เก๊หน้ารถ ก็เป็น soft เปิดเบาๆ ส่วนเครื่องเสียงก็ไฟมี sound เสียงดี คันนี้เสียงดีแบบบ้าบอมากอะหน้าจอจะเป็น 2K ความชัดความสว่างเนี่ย ความใสเนี่ย ถือว่าดีเลย แล้วก็มี shortcut เวลารูดลงมาเนี่ย ก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่ตรงนี้ได้ แล้วก็ shortcut พวกนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เราสามารถแก้ไขได้ เราสามารถเลือกเอาอะไรออกเอาอะไรเข้าได้ตามใจเลย แล้วก็อันนี้จะมีโหมด camping โหมดพักผ่อนระบบเสียงอันเนี้ย ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบเสียงอันนี้ครับเราสามารถ set up ได้นี่เราสามารถเลือกได้ว่าเนี่ยถ้าแบ่งปันก็จะดัง ทั้งรถอันนี้เน้นผู้ขับขี่ โหมดส่วนตัวเนี่ย ถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยเสียงอาจจะออกแค่ตรงพนักพิงศีรษะของคนขับเท่านั้นจะมีลำโพงอยู่2ตัวก็จะไม่กวนคนอื่นเสียงดีครับแล้วก็ปรับ Equalizer ได้ ปรับได้น้อยจัง <laughs> เสียงดีนะแต่ปรับได้น้อยจัง โอเคสถานที่เหมือนคืออะไรอ่ะอ๋อเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะปรับเสียงภายในเนี่ยให้เป็นแบบคอนเสิร์ตโรงละครโอเปร่า music hall สตูดิโอบันทึกเสียง มันเหมือนเป็น preset นะเราสามารถเลือกตรงนี้ได้ โอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่าคันนี้จะขับขี่เป็นยังไงบ้าง
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนรถ Geely EX5 แล้วนะครับ feeling แรกก็คือนุ่มอ่ะ อยู่บนเมฆ
นุ่มนวลชวนฝัน
<laughs> สำหรับรุ่นที่เรานั่งอยู่นี้นะครับ เป็นรุ่น Max นะครับ คือรุ่นท็อปของ Geely EX5 แล้ว รุ่นรองลงมาก็จะเป็นรุ่น Pro นะครับ มาดูราคากันก่อนเลยไหมราคาเร้าใจอยู่เหมือนกันนะ คือ ต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นเยอะ ราคาโดนใจ ราคารุ่นเริ่มต้นรุ่น Pro อยู่ที่ 899,000 บาทครับ ส่วนรุ่นที่เราเอามารีวิววันนี้คือรุ่น Max เป็นรุ่นท็อปนะครับ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาท ต่างกันอยู่ 90,000 บาท
EX5 คันนี้
เออ
ระบบขับเคลื่อนกับแบตเตอรี่ไม่ได้ต่างกันเลยทั้งสองรุ่น
เออ
เท่ากันทุกประการเลยแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันก็คือ รุ่นท็อปเนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่ารุ่น Max ที่เป็นรุ่นล่างเนี่ยอยู่50กิโล
อ่า
เพราะฉะนั้นทำให้ระยะทางวิ่งมันน้อยลงนิดนึงรุ่น Pro ที่เป็นรุ่นล่างเนี่ยจะวิ่งได้ที่430กิโลเมตรส่วนรุ่น
อืม
Max เนี่ยก็คือเป็นรุ่นท็อปเนี่ยจะวิ่งได้ที่425กิโลเมตร
น้อยกว่านิดเดียว
น้อยกว่า5กิโลออปชันที่มันต่างกันหลักๆก็จะมีพวกซันรูฟอะไรพวกนี้ครับ
มันไม่ได้มีแค่นั้นนะพี่ จริงๆ อย่างที่ผมบอกอ่ะ มันมี detail อีกเยอะนะ นี่ขออนุญาตเปิดโพยเลย 90,000 บาทกับ 50 กิโลกรัมที่มันเพิ่มขึ้นมา มีอะไรที่เพิ่มมาบ้าง เดี๋ยวมาไล่กันไวๆเลยครับผม อย่างแรกหลังคากระจกม่านบังแดดไฟฟ้า ฝาท้ายไฟฟ้า เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า ระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ Head Up Display เบาะนวดคู่หน้า เบาะรองน่องสำหรับเบียร์ไลท์รอบคันชุดเครื่องเสียงไฟมีซาว ระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบ ADAS ทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยในรุ่น Pro ไม่มีนะครับ 90,000 บาทเพิ่มเถอะ
ถ้าจะให้เพิ่มมาขนาดนี้นะ50กิโลกับ 90,000 บาทจ่ายไปเถอะ
ใช่เหอะได้เยอะจริง
วิ่งน้อยลงไปแค่5กิโลเอง
เออ ต่างกันนิดเดียวจริงๆนะครับ แต่ออปชั่นได้มาแบบจัดเต็ม
แล้วก็มิติตัวรถของ Geely EX5 คันนี้คือความยาวอยู่ที่4เมตร6ความกว้างอยู่ที่1เมตร9นะครับแล้วก็ระยะฐานล้ออยู่ที่ประมาณ2เมตร7ตอนแรกที่เราดูจากรูปเราคิดว่าคันนี้มันจะเล็กแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงคันนี้ dimension รถเขาใหญ่เหมือนกันนะ
อืม
มีความใกล้เคียงกับ CRV เลย
อ๋อ คือไซส์นี่ใกล้เคียงเลย
ใกล้เคียงเลย
เผลอๆ อันนี้น่าจะขนของได้เยอะกว่าหรือเปล่า
เออคันนี้ชอบไอ้ตรงเนี้ย มันที่เก็บของเยอะอะ
ใช่มันดูเยอะ
ถึง มันจะไม่มีฟังนะแต่มันจะมีแบบที่เก็บของแบบอีจุ๊บอีจิ๊บอะอยู่ตรงนี้อยู่ข้างล่างมีเก๊ะ
นี่ก็มี
เบาะหลังนี่ก็มีลิ้นชัก
ข้าง
ซ่อนอยู่ข้างใต้
ใต้ตรงที่นั่งเลย
แล้วก็ที่เก็บของด้านหลังเนี่ยอู้อันนั้นก็เปิดฝาขึ้นมาข้างล่างนี่มีที่เก็บของอีกลึกเลยนะ
จุ จุ และพวก option ต่างๆในรุ่นท็อปเนี่ยพอเราได้ลองขับแล้วผมว่ามันคุ้มนะ
ดีเนี่ยเบาะปรับลมเย็นนี่กำลังนวดอยู่เนี่ยกำลังนวดหยุมหยุมอยู่ที่หลังเนี่ย
แล้วตอนที่ผมขับนะ จังหวะเข้าโค้งหมอนวดกดไปด้วยโอ้โหพี่อย่างโดน อย่างชอบเขานวดดีด้วยนะผมรู้สึกว่าถ้าเทียบหมอนวดว่าแบรนด์ไหนเป็นหมอนวดที่นวดดีจีลี่
นวดแรง
หมอนวดถือว่านวดดีสุดแล้วนะตั้งแต่ผมลองมา
ไม่เป็นแมวหยุ่มไม่เป็นแมวหยุ่ม
นวดกดโดนเส้นแล้วแบบ ถึงใจคนไทยอ่ะ
คือภายในอ่ะเขาก็จะดูแบบว่า ดูเนี้ยบ
ดูเนี้ยบนะคอนโซลกลางเนี่ย
ดูหรูหรา นะเครื่องส่งเครื่องเสียงก็เป็นแบบลอยตัว ทำให้มันดูแบบว่า luxury มี trim ที่เป็น
แต่
piano black อยู่ข้างๆเนี่ย
ดูดีครับ
แต่ว่าอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นรอยง่าย
อ๋อเหรอ
เป็นรอยง่าย
ใช่เป็นรอยนิ้วมือง่ายด้วยนะ
เวลามัน เช็ดมันจะเป็นรอยขนแมวก็ต้องระวังนิดนึงส่วนตรงกลางตรงเนี้ยคอนโซลเขาก็
เป็นด้านๆ
ทำเป็นลายอ่ะ ดูสวยดีนะอันเนี้ยคือถ้า
ไม่ใช่ลายเรียบๆด้วยนะเป็น texture นะครับรูปๆไปเนี่ย
แต่ถ้าจำได้ว่าถ้าตัวสีขาวมันจะเป็นลายเป็นไม้
พี่โอ๊ตลองรูดตรงนี้มันจะมี texture ของเส้นเนี่ยพวกเส้น
แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีที่วางแก้วมาให้
อ๋อแล้วก็มีที่ปิดครอบมาให้
นี่ ใช่ถ้าไม่ได้ใส่อะไรก็ปิดเรียบๆเปิดก็เป็นซอฟต์ด้วยนะแต่ที่วางแก้วอันเนี้ย
โอ้ดูดีพอปิดแล้วดูเรียบสวย
เล็ก
เล็กเล็กเพราะว่ามันโดนป้องด้วยฝาปิดนี่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ย
ช่องมันฟิตด้วยอ่ะเนี่ยวางลงไปไม่ได้นะเนี่ยดูดิเนี่ยมันได้แค่เนี้ย แล้วถ้ากดลงไปมันจะแน่นเกินไป
ไม่สุดด้วยนะ
ใช่แล้ววางได้ใบเดียว
เกะตรงกลาง โอ้ลึกแล้ว มีเว้าไปทางด้านหน้าด้วยนะครับ มีเนื้อที่ก็ไม่ได้ลึกมากนะ แต่กว้างมองมันมองแล้วมันกว้าง ส่วนของเครื่องเสียงผมว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในรถคันนี้เหมือนกันนะตำแหน่งลำโพงอาจจะไม่ได้เยอะแบบเวอร์วังแต่ว่า เท่าที่เขามีให้ตอนนี้มิติก็สวยงามแล้วฟังเครื่องดนตรีแยกรายละเอียดสวยชัดเจน สำหรับผมแอบติดเรื่องของดีไซน์ลำโพงคืออย่างที่พี่โอ๊ตบอกดีไซน์เขาจะลอยออกมาคนที่แบบว่า ชอบความโดดเด่นของตัวลำโพงดูเป็นลูกๆลอยออกมาก็คงโอเคแต่สำหรับผมแอบรู้สึกว่า เหมือนลำโพงบลูทูธ2ลูก
แต่พี่ชอบนะมันดูแบบ luxury
เออ พอดีลำโพงบลูทูธที่ผมใช้มันเป็นทรงกลมๆอยู่
อ๋อ
แล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบเนี่ยเหมือนลำโพงบลูทูธมาวาง
เขามีลำโพงตรงเนี้ยอีก2ตัวอยู่ในหมอน
อ่า
คือถ้าเราฟังเพลงบางทีเรา ขับรถใช่ไหมแล้วอาจจะมีคุณภรรยามีลูกเล็กเด็กแดงดับอยู่ในรถ
ครับ อ่า
เราอยากฟังเพลงเราก็เปิดให้ออกตรงนี้อย่างเดียวได้ด้วยนะมันจะมาเสียงอยู่แค่ตรงนี้
อ่า เขียวละ
ก็สบายๆแล้วก็เวลาโทรศัพท์เข้าอะไรเงี้ยมันก็จะดังแค่ตรงเนี้ยนะ
คือบางทีตอนที่คนที่โดยสารมากับเราเขาหลับอยู่เราไม่ต้องการคุณภาพที่มันแบบอุ้ยเบสแน่นๆไม่ต้องการแต่ขอฟังเพลงให้มันเพลินๆเป็นเพื่อน แก้ง่วงอ่ะขับรถเพลินๆก็เนี่ยฟังกับตรงหัวพิงเราได้
คันนี้โดดเด่นในเรื่องของ option เรื่องของฟังก์ชัน ต่างๆนี่คือให้มาล้นในราคาไม่เกินล้านหนึ่ง
อืม
ส่วนเรื่องการขับขี่เนี่ยอัตราเร่งดี เหยียบเป็นมาเลยแต่ว่าในเรื่องพวงมาลัยเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่ามันเบาไป
อืม
แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยเซตมาเป็นครอบครัวเลย
ก็
คือเน้นนุ่ม
เออ
ไม่ติด firm เลย
ก็ตามช่วงล่างอะครับช่วงล่างเซ็ตมาแบบครอบครัวพวงมาลัยก็ครอบครัวนุ่ม
ขับขี่ในชีวิตประจำวันขับขี่เดินทางไกลไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้จะบอกว่าขับขี่อ่ะสบายเพราะว่าเจอถนนไม่ดีเนี่ยมันซับแรงไปได้เยอะเลยอ่ะ
ๆนุ่มนุ่มเลย
นุ่มแต่ถ้าเกิดเรื่องของ ความสปอร์ตคันนี้ก็ได้แค่ความเร็ว
อืม
เดี๋ยวเราลองอัตราเร่งดูลองแบบเร่งแซงดูลอง kick down ดูแล้วกัน
เออเออลองคลิกออกหน่อย
1 2 3
อู้หู
มาเหมือนกันนะ kick down แล้วมานะ
มา คือคันนี้สปอร์ตที่คันเร่ง
แต่มันจะมีความแบบแกว่งๆนิดนึงอ่ะ
ไป โอ้
เนี่ย
โหว้าวว้าวดิก
คือถ้าเกิดว่าเราหยุดนิ่งแล้วเหยียบคันเร่ง100เลยมันจะมีอาการแบบแกว่งๆนิดนึงแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจคันนี้นะการจัดการพลังงานก็ใช้ได้นะเพราะว่าเนี่ยเราเอามาเราก็
อืม
ทั้งเหยียบอัตราเร่งทดสอบความเร็วอะไรต่อมีอะไรเนี่ย13 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลก็ถือว่ากินน้อยนะ
0.4 อืม
ถือว่ากินน้อยอยู่เหมือนกัน
แล้วก็จะได้ยินเสียงไหม เวลา
แต่อันเนี้ย
คันเร่งเบา
พี่อ่ะไม่ชอบพี่รู้สึกว่ามันเสียงความเร็วต่ำมันจะมีเสียงตุ้งนิ่งนิ่งมันเหมือนรถไอติมอ่ะ
ๆรถไอติมรถไอติม <laughs> ได้ยินแล้วมันหิว
แล้วก็เรื่องการเก็บเสียง
อ่า
คันนี้โดยรวมอ่ะเก็บถือว่าโอเคนะครับค่อนข้างดีคือเนี่ยมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านเนี่ย ไม่ได้ยินนะ
อ่า
เบาแล้วก็เสียงจากพื้นถนนมาก็ซับไปได้ดีประมาณนึงเลย
อืม
แล้วก็เสียงลมคันนี้มีเสียงลมจะเข้ามา ให้เราได้ยินชัดๆเลยนะอยู่ในช่วงความเร็วประมาณเกิน100ขึ้นไป
ช่วง100ต้นๆเนี่ยเริ่มได้ยินแล้ว
ตอนโก้ขับไปเมื่อกี้เนี่ย ขับเร็วเนี่ยแอบซัดๆเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเสียงลมมันจะเข้ามาจากตรงเนี้ยเนี่ย เข้ามาฟู่ๆเลย
จะบอกว่าผิดที่ผม
ใช่
รถมันแรงครับพี่ รถไฟฟ้านะครับ
เฮ้ยแต่รถเขาแรงจริงเขาเหยียบสนุกจริงคันนี้
เออ
พี่ว่าเอาจริงๆนะตอนนี้ทางเลือกของการซื้อรถอ่ะ
อืม
รถที่มันไม่เกินล้านอ่ะมีให้เราเลือกเยอะมากเลยนะ
อืม
ถ้าเกิดเราชอบขับขี่เราก็อาจจะไป MG
อ่า
อันนั้นก็คือขับขี่ดีแต่ว่า option ความเนี้ยบอาจจะสู้นี้ไม่ได้
ถ้าชอบ option ก็ต้องคันนี้
ถ้าเราชอบ option ชอบการขับขี่นุ่มสบายก็ต้องมาคันนี้ใช่และนี้ก็คือเบาะเนี่ยเขาก็ให้มาดีนะเบาะเขาก็นุ่มแล้วก็กระชับ
อืม
เนี่ยปีกเบาะข้างๆเนี่ยก็หนีบตัวโอเคเลย
อืม
ย้อนกลับมาเรื่องพวงมาลัยนิดนึง
อืม
พวงมาลัยคันนี้ก็คือด้านนี้เป็น Entertainment ด้านนี้เป็น Adaptive Cruise Control วิธีการเปิด Adaptive Cruise Control เนี่ยก็คือเราต้องกดปุ่มโอเคตรงนี้
อ๋อ
คือมันแอบมีความยากนิดนึงเหมือนกันนะตรงที่ว่ามันไม่มีอะไรบอกเลยว่าปุ่มไหนมันคืออะไรมันมีแค่ขึ้นลงซ้ายขวาโอเค ทั้งสองข้างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้การเรียนรู้นิดนึง
ทำความเข้าใจพักนึง
กดโอเคตรงนี้ ปุ๊บก็ทำงานแล้วแล้วก็ เนี่ยเป็น lane keep ด้วยก็ รักษาเลนค่อนข้างดีไม่ได้มีแกว่งแล้วก็ regen ด้วย เวลาชะลอแล้วก็ regen แล้วเขามีเตือนด้วยนะคือเขาถึงจุดหยุดนิ่งใช่ไหมแล้วพอคันหน้าออกไปเขาก็จะเตือนว่ารถคันหน้าเคลื่อนไปแล้ว
แจ๋ว อืม
ให้เราเหยียบคันเร่งส่งไปนิดนึง
ที่เขาเบรกเอง
เขาเบรกเองเขาเบรกเอง
โอ้เบรกแรงอยู่นะ
แต่อันนี้เบรกแรงไปนิดนึงเหมือนกัน
เออ
อึ๊บ อ่ะอันนี้เดี๋ยวติดไฟแดงนะครับ
เบรกสนิทหยุดความเร็วศูนย์
เบรกสนิทหยุด ศูนย์ เดี๋ยวรอ15วิ นี่คันหน้าเคลื่อนตัวแล้วนะฮะเนี่ยเขาจะบอกว่ารถคันหน้าเคลื่อนตัวไปแล้วให้เราเหยียบคันเร่งส่งนิดนึง
ไม่ออก เออมันไม่ออก
นี่แล้วมันก็กลับมาทำงานแล้ว การทำงานถือว่าโอเคครับ Adaptive Cruise Control เนาะ
อืม
แล้วก็ข้างหลังอันนี้จะเป็นเกียร์นะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นการรวมศูนย์อ่ะด้านนี้จะเป็นที่ปัดน้ำฝนจะเป็นทั้งไฟสูงไฟต่ำเป็น ไฟเลี้ยว
อะไรที่ไม่ใช่เปลี่ยนเกียร์อยู่ซ้ายหมด
ใช่แล้วก็ปัดน้ำฝนหลังจะมารวมอยู่ก้านนี้ก้านเดียวแต่ว่าการเปิดปิดไฟหน้าเนี่ยก็คือต้องปรับเปลี่ยนในจอเหมือนเดิม
อ่า ครับแล้วก็เปิดม่านเปิดซันรูฟอะไรก็ต้องเปิดที่ในจอ ขอ เอาเรื่องแอร์อีกนิดนึงได้ไหมด้วยความที่คอนโซลกลางเขาเนี่ย
ได้
เขาเหมือนเขาจะเอาแอร์ไปหาคนขับสองตัวเลยนะ
มันจะเอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้
ใช่มันผมรู้สึกว่าถ้าจะเอามาทางผมเนี่ย มันจะชนขอบแล้วอะเนี่ย
แล้วโอเคไหมเย็นไหมพี่ว่ามันก็เย็นอยู่นะ
มันก็โอเคอยู่นะ แต่ทุกอย่างมันเหมือนมาจากด้านล่างหมดเลยลม
วันนี้อาจจะแบบเป่าพวงอะไรตรงเนี้ยมันจะเย็นนิดนึง
เออของพี่อ่ะน่าจะโดนมือเปล่าแอร์
พวงมาลัยใช่เพราะแอร์มันอยู่ติดกับพวงมาลัยตรงนี้เลยอ่ะมันจะต่ำๆหน่อย
แต่แอร์ใช้งานง่าย
แอร์ใช้งานง่าย
<laughs> ปรับมือ
ปรับมือแล้วก็แยกโซนด้วยนี่ก็แยกโซนไป
เออ
dual zone เดี๋ยวนะขึ้นมาสิลูกนี่ไปดูว่าโซน
พี่สนใจไปดูข้างหลังบ้างไหม
ได้สิ
เผื่อข้างหลังมีแอร์มีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ลองไปขับข้างหลังดูก็ได้
เฮ้ย มันมีขับล้อหน้าพี่
อ๋อขับหน้าเหรอโอเค โอเคครับตอนนี้เปลี่ยนมานั่งหลังบ้างให้โก้ขับบ้าง แต่จริงๆโก้ขับมาแล้วล่ะ
ก็อยากขับอีกเพราะว่าเขาขับสนุก
เบาะหลังนั่งดีครับนั่งดีเบาะนั่งนุ่มสบายแล้วก็ legroom headroom ก็อย่างที่เห็นเลยครับเหลือเหลือเลยแล้วก็เบาะนะครับปรับได้2ระดับนะก็คือเราจะเอนลงได้อีกระดับหนึ่งประมาณนี้ แล้วก็ระดับธรรมดาก็ เท่านี้ ก็โอเคนะครับก็นั่งสบายดีข้างหลังมีแอร์มาให้ เฮ้ย
อะไรเหรอ
คือแอร์เขาอะ มี2ช่องซ้ายขวา
อ่า
แต่ว่าการปรับขึ้นลงอะมันปรับไปพร้อมกันเว้ย
อ๋อ
คือปรับซ้ายขวาได้2อันแต่ว่าเวลาขึ้นลงอ่ะมันไม่แยกกัน
โอ
เพราะฉะนั้นอ่ะต้องตกลงกันดีๆนะถ้านั่ง2คนว่าคนนึงอยากจะเป่าตัวคนนึงอยากเป่าขาอย่างนี้ไม่ได้นะ
้ ร้อนข้างบนหรือข้างล่าง
ใช่เพราะมันไปด้วยกันแล้วก็ข้างล่างมี USB Type C มาให้1จุด Type A 1จุดแล้วก็มีช่องวางของน่าจะวางมือถือได้ตอนที่ชาร์จ
อ่า
แล้วก็ความพิเศษของเขานี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอ้ เขามีเก๊ะตรงนี้เก๊
อะไรอยากกระซิบดีอยากรู้เลยอ่ะ
ะไว้ของตรงนี้
อ๋อ
นี่ดู
ทีเด็ดอันนี้ทีเด็ด
นี่เอให้ดู นี่ นี่ ตรงนี้อึ๊บนี่ ก็ดีครับที่เก็บของอีจุบอีจิบเยอะดี มีช่องใส่ของหลังเบาะให้อันเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ดูที่วางแก้วหน่อย อ่ะ น่าจะคล้ายๆกับข้างหน้าก็คือ ค่อนข้างจะเล็กนะเดี๋ยวขอลองก่อนนะพี่โก้ขอลองแก้วหน่อยได้ปะ
เอาแก้วไป
ฮึบ เฮ้ยข้างหลังโอเคที่วางแก้วข้างหลังโอเคคือวางลงไปได้เลยเนี่ยแล้วมันพอดีด้วย แต่อันหน้ามันเล็กไปแต่อันนี้พอดีครับพอดี
ข้างหน้าเน้นดีไซน์ครับ
แล้วก็ความรู้สึกข้างหลังก็ ไม่ได้ต่างจากข้างหน้านะก็มีความนุ่มนวลเหมือนนั่งข้างหน้าเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเอน ผมชอบเอนประมาณนี้นะผมว่าเอนประมาณนี้กำลังนั่งสบาย คือเอนลงไปสุดอ่ะ มันมีเอนได้2ระดับ ไหนขอลองโยกเปลี่ยนเลนซะหน่อยได้ไหมข้างหลังเป็นยังไง โอ้ คันนี้เหมาะกับครอบครัวแหละเอาไว้นั่งเดินทางไกลๆอ่ะโอเค ไปทางตรงไปเรื่อยๆจริงๆคุณก็แอบเป็นคนเท้าหนักเหมือนกันนะเนี่ย ทำไมบางวันคุณก็ฮึกเหิมวะบางวันคุณก็ไม่ฮึกเหิม
ตามรถครับตามรถ character รถมันส่ง
บางวันคุณก็ดุดันเหลือเกินบางวันคุณก็ขับดีดีช้า
แต่ผมสังเกตเห็นไอ้ตัว blind spot ตรงกระจก สัญลักษณ์เขาสวยดีนะ ไม่ได้เป็น blind spot แบบเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรถ
จะบอกว่านี่ คันนี้เขามีที่นะคือสังเกตว่าเวลาเราขับรถเวลาเราฝนตกอ่ะแอร์มันเป่ากระจกแล้วมันชอบเป็นฝ้า
อ่า
แล้วเรากระจกมองข้างเราจะมองไม่เห็นใช่ป่ะ
อ่า
เขามีช่องลมเป่าเห็นป่ะ
อ๋อ
เขามีไล่ฝ้าตรงนั้นด้วยนะ
เออดีเว้ยบริเวณตรงนี้ก็จะไม่เป็นฝ้า
ใช่ เนี่ยช่วงล่างเขาที่บอกว่านิ่มนะครับก็เนี่ยเวลาเราวิ่งในหมู่บ้านหรือว่าเนี่ย เขาจะมีตัวเขาเรียกว่าอะไรหลังเต่า อันเนี้ยพอมันขึ้นเนี่ย มันนิ่มอ่ะ มันนุ่มถึงบอกว่าคันนี้ผู้ใหญ่น่าจะชอบวิ่งแบบทางปกติทางไม่ดีเนี่ยคือเขาซับแรงไปได้เยอะ แต่มันก็แลกกันนะเนอะรถที่ช่วงล่างมันนุ่มมันซับแรงเยอะมันก็จะ ไม่ได้ขับขี่สนุกมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วตรงนี้ จากที่ได้ขับมาก็ได้ข้อสรุปว่าคันนี้ก็เป็นรถครอบครัวเริ่มต้นเนาะในราคาที่อยู่ที่ 900,000 กว่าให้ออปชั่นมาล้นๆงาน
อืม
ข้างในถือว่าเนี้ยบแล้วก็อย่างที่บอกคือให้มาล้นจริงๆคือ ในราคา 900,000 ได้ทั้ง Head Up Display ได้ทั้งจอคนขับได้จอ Entertainment ได้เบาะนวดเบาะเป่าลม ได้ทั้ง Panoramic Glass Roof มีม่านมาให้
ลำโพงแจ่ม
ลำโพงก็เสียงดี 14 ตัว
อ่า อ่า
คือมันก็มา ครบๆนะคันนี้ช่องเก็บของก็
จุ
เหลือๆคันนี้
คือต่อให้ไม่มีฟางหน้า ไปทดแทนด้วยที่เก็บของด้านใต้เบาะด้านหลังอ่ะอันนั้นก็สุดแล้วเก็บรองเท้าได้หลายคู่นะ
อัตราเร่งก็ดีแล้วก็การเดินทางผู้ใหญ่นั่งเด็กนั่งเดินทางไกล สบายคันนี้ช่วงล่าง
น่าจะชอบกัน
ไปทางนุ่ม
อืม
การเก็บรอยต่อถนนการอะไรเงี้ยค่อนข้างจะดี
ทำได้ดีทำได้ดี คืออาจจะไม่ใช่รถที่ all around ไม่ได้แบบว่าอยากจะซิ่งก็เหยียบอยากจะลุยก็ลุยคันนี้อาจจะไม่ใช่ all around อย่างนั้นน่าจะเป็นรถครอบครัวที่ เน้นแบบไปเป็นครอบครัวขับนุ่มๆชิลๆฟังเพลงเพราะๆมีเบาะที่มีลำโพงในตัวด้วยโอ้โหอันนี้ก็ถือว่า
อืม อืม
สุดๆแล้วสำหรับคนเป็นพ่อบ้านผมว่าแค่นี้ก็
อืม
ยิ้มโอ้ยมีเพลงให้ฟังตอนที่เมียนอนอยู่ข้างๆโอ้โหแจ๋ว
ก็อย่างที่บอกแหละ 900,000 กว่า
ครับ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
คุ้ม คุ้มแล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณ Geely V Group พัฒนาการที่ให้เรายืมรถคันนี้ออกมารีวิวเนาะ
ครับ อืม ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไว้คลิปหน้าน่าจะเป็น full review ละคลิปหน้าเราจะ มีรถอะไรฝากติดตามชมด้วยกันเราจะเอาไปวิ่งไกลๆเลยคันนี้จะเป็น full review แล้วจะไม่ได้เป็น
อืม
preview แล้วเนาะ
คือถ้า EX5 กลับมาเจอเราอีกรอบนึงเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ อาจจะต้องลุยๆกันหน่อยแล้วนะ
<laughs> ไม่หรอกคือจริงๆอ่ะเราถ้าเรามีเวลามากกว่านี้เราอยากจะ test เรื่องอัตราสิ้นเปลืองให้แต่ว่าด้วยความที่ว่าเรามีเวลาจำกัดเนาะเรามีเวลาแค่
อ่า
ยืมเช้าคืนเย็น
อา
มันเราไม่มีเวลาที่จะไปชาร์จรถแล้วก็ไป test เรื่อง consumption ให้เนาะ
เสียดายนะ Camp Mode ก็มี ว้า
ไว้มีโอกาสเรายืมยาวๆดีกว่าเรายืมยาวๆไปลอง test ดู
<laughs> ครับผม
ครับแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับก็อยากจะไปถึงหมื่นไปถึงแสนเร็วๆ
ครับผม
ครับยังไงก็ให้กำลังใจเราสักนิดนึงแล้วก็ยังไงก็ฝาก ผู้ชมทุกคนก็เข้ามาชมเข้ามาคุยกัน
ใครที่ได้ขับแล้วก็ลองมาคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์หน่อย อาจจะเห็นต่างกับเราก็ได้นะ เพราะว่า feeling ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ใช่
นะ อ่ะ
โอเคครับก็ประมาณนี้ครับผมก็เจอกันคลิปหน้า
ขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ